Nissan Cube ครับ คันนี้เป็น Cube สอง ราคาโคตรแข็งแม่งไม่ลงเลย อยู่แบบนี้มานานมาก เพราะเป็นรถที่ค่อนข้างคนอยากนิยมและอยากจะครอบครองมันนะฮะ ราคาเดี๋ยวนี้ไม่แพงละ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไป สามห้าหก สามห้าหก คันนี้ ผมทำโปรไป สามห้าหก สามห้าหก เดี๋ยวขัดไฟหน้าให้ขัดสีเคลือบแก้วให้ถ่ายของเหลวให้หนึ่งรอบแล้วกันน้ำมันเครื่องนะครับ เอาไป สามแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบหก บาท Cube สองนะครับ คันนี้ภายในสวยเลย ไร้ที่ติ ไร้ที่ติ ภายในสวยมีตรงนี้นิดนึง มีตรงนี้นิดนึง นะฮะ รถขับดี เปลี่ยนแบตให้ลูกด้วยอะเปลี่ยนแบตให้อีกลูกนึงสามห้าหก สามห้าหก เสาร์อาทิตย์เปิดนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดเวลาทุกเวลา แต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ นะฮะ วันนี้เราก็จองเมื่อคืนจองถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะ ก็ลุยกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ พันสี่ร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันครับ สามห้าหก สามห้าหก นะครับ เหมือนขายแบ่งกันใช้อะแบ่งไปใช้ นะครับ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับ รถไม่ผิดกฎหมายโอนขนส่งได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนห้าหมื่น